สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับ อี พี ที่ สิบ วิชาประวัติศาสตร์ คุณครู Kanyapat Naphattalung ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม นะคะ ค่ะ เรามาเรียนหน่วยที่ ห้า กันต่อนะคะ บุคคลสำคัญของชาติไทย เรื่องวีรกรรมบรรพบุรุษไทยของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง นักเรียนสามารถอธิบายพระราชประวัติและวีรกรรมของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชได้ สอง นักเรียนสามารถวิเคราะห์วีรกรรมกอบกู้เอกราชของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชได้ สาม นักเรียนตระหนักถึงความเสียสละของบรรพบุรุษไทยที่มีต่อบ้านเมืองนะคะ
ต่อไปครูแก้วก็จะมากล่าวถึงพระราชประวัติของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชโดยสังเขปนะคะ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงเป็นพระมหากษัตริย์องค์สำคัญในสมัยอยุธยา สมเด็จพระนเรศวรมหาราชหรือสมเด็จพระสรรเพชญที่สอง มีพระนามเดิมว่าพระองค์ดำ เป็นพระราชโอรสในสมเด็จพระมหาธรรมราชาและพระวิสุทธิกษัตริย์ พระราชธิดาของสมเด็จพระศรีสุริโยไทยและสมเด็จพระมหาจักรพรรดิ โดยเสด็จพระราชสมภพเมื่อพุทธศักราช สองพันเก้าสิบแปด ที่พระราชวังจันทร์ เมืองพิษณุโลก และทรงมีพระภคินีคือ พระสุพรรณกัลยา ทรงมีพระอนุชาคือสมเด็จพระเอกาทศรสหรือพระหงส์ขาว และทรงเป็นพระราชนัดดาของสมเด็จพระศรีสุริโยไทย และพระองค์เสด็จขึ้นครองราชย์เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม สิริรวมการครองราชสมบัติ สิบห้า ปี และเสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน พุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด รวมพระชนมพรรษา ห้าสิบ พรรษานะคะ ต่อไปครูแก้วก็จะมากล่าวถึงวีรกรรมสำคัญของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชโดยสังเขปนะคะ การทำสงครามปกป้องบ้านเมืองจากกองทัพพม่าหลายครั้ง สงครามครั้งสำคัญที่สุดคือการทำสงครามยุทธหัตถีและประกาศอิสรภาพจากกรุงหงสาวดีหรือพม่านะคะ และพระองค์ปกครองอยุธยาด้วยความเข้มแข็ง กล้าหาญ และเสียสละเพื่อขยายอาณาเขตไปอย่างกว้างขวางนะคะ ต่อไปเราชมคลิปวิดีโอพระราชประวัติสมเด็จพระนเรศวรมหาราชกันเลยค่ะ
พุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า หลังจากพระนเรศวรประกาศอิสรภาพ พระเจ้าหงสานันทบุเรงยกทัพมาตีกรุงศรีอยุธยา แต่ก็ไม่สำเร็จและพ่ายแพ้กลับมา พระเจ้านันทบุเรงจึงระบายความแค้นนั้นไปลงที่พระสุพรรณกัญญา เมื่อสมเด็จพระมหาอุปราชาทราบความก็โสมนัสด้วยสำนึกว่าชะตากรรมพระราชธิดาและแผ่นดินถูกย่ำยีเพราะพระองค์เอง จนพระมหาธรรมราชาตรอมพระทัยสวรรคต สมเด็จพระนเรศวรทรงพระชนมายุ สามสิบเอ็ด พรรษาจึงเสวยราชสมบัติต่อจากพระมหาธรรมราชาณชเวดากอง
ทุกวันนี้ทั้งเจ้าและขุนนางมิมีใครเดือดร้อนเรื่องอยุธยากันเลย พระนเรศมีไพร่พลแค่หยิบมือเดียว หรือว่าหงสาของเราสิ้นคนกล้าเสียแล้ว
อยุธยาเข้มแข็งด้วยพระนเรศเพียงองค์เดียว ความหนุ่มแน่นมีอำนาจสิทธิ์ขาดอยู่ในมือ ไพร่พลกลัวพระนเรศยิ่งกว่าความตายซะอีกพระเจ้าค่ะ
แล้วจะให้ข้าทำอย่างไร ปล่อยให้อยุธยาเหิมเกริมกันหรือ
หาไม่พระเจ้าค่ะ หากเราจัดกองทัพเลือกแม่ทัพที่เข้มแข็ง ช่วยกันออกทัพไปรบ อาจจะชนะกลับมาก็ได้พระเจ้าค่ะ
ข้าขออาสานำทัพบุกกรุงศรีอยุธยาด้วยตัวเอง หากศึกครั้งนี้มิอาจเอาชนะพระนเรศได้ ข้ากระหม่อมจะไม่ขอกลับหงสาพระเจ้าค่ะ
พอราชบุตรกล่าวเช่นนี้ จึงสั่งให้จัดกองทัพสามเมือง รวบรวมกำลังพลได้ สองแสนสี่หมื่น นาย แล้วรับคำสั่งให้เจ้าเมืองเชียงใหม่ยกทัพมาสมทบอีกหนึ่งกองทัพ
ครั้งนี้เดิมพันสูงกว่าครั้งใด เลือดที่นองแผ่นดิน ผู้ที่คิดแค้นเมืองกับหงสา อย่าแม้นได้คิดความยิ่งใหญ่ของหงสา
ฝ่ายพระนเรศวรพอทราบว่าหงสากำลังเตรียมไพร่พลเคลื่อนตัวจะมาตีกรุงศรีอยุธยาอีกครั้ง
หงสาวดีแตกกองทัพมาสองทาง ถ้าปล่อยให้มันสมทบกันได้เมื่อไหร่ ย่อมชนะเราได้เมื่อนั้น เราต้องชิงตีกองทัพกยอชวาให้แตกเสียก่อน ข้าใช้พระราชมนู แต่งพลเป็นทัพที่นำไปลองกำลังข้าศึก
กำลังพระราชมนูน้อยกว่าจึงถอยทัพทำให้พม่าได้แตกทัพตามแผน
กองทัพพวกหงสาที่ยกทัพกันมา มีกำลังน้อยกว่าเราเกินครึ่งพระเจ้าค่ะ ทัพหน้าจงเตรียมตัวให้ดี เราจะเปิดศึกกับอยุธยาให้เร็วกว่าที่เราวางไว้ พรุ่งนี้เราจะเคลื่อนทัพไปตีกรุงศรีอยุธยาให้ย่อยยับ ถ้าอยากเอาชนะก็ต้องรีบไปตีเสียตอนนี้ ถ้าได้ทีเราจะตีไปให้ถึงกรุงศรีอยุธยา เราจะรบกับหงสาโดยกระบวนการยุทธเบญจเสนาห้าทัพ ทัพแรกนายทัพพระยาศรีหราชเดโชชัยกองหน้า ทัพที่สองกองเสบียงพระยาเทพอรชุนเป็นนายทัพ ทัพที่สามเรากับเอกาทศรสจะเป็นจอมทัพคุมทัพหลวง ทัพที่สี่กองโยกระบังพญาพระคลังเป็นนายทัพ ทัพที่ห้ากองหลักพระยาท้ายน้ำศึกครั้งนี้กองทัพพม่าจะยกกันมาสองทางจะมาบรรจบกันที่กรุงศรีอยุธยาแต่บัดนี้หงสาได้ถึงก่อนและพระมหาอุปราชาคงไม่รอทัพเสริมแน่บุกมาแบบนี้เราจะตั้งรับอย่างมั่นคง
สมเด็จพระนเรศวรและพระเอกาทศรสต่างแต่งองค์ทรงยศเครื่องพิชัยยุทธช้างพระที่นั่งเจ้าพระยาชัยานุภาพและเจ้าพระยาปราบไตรจักรช้างศึกของพระเจ้าเอกาทศรส
กองลาดตระเวนพระยาศรีสายนรงค์ปะทะกับกองทัพหงสาที่ตำบลดอนเผาแต่ข้าศึกมากต้านทานไม่ไหวพระเจ้าค่ะ
นายทัพพากันกราบทูลขอให้ฝ่าพระบาทส่งกองทัพหนุนออกไปช่วย แต่สมเด็จพระนเรศวรปฏิเสธ ประกาศแก่กองทัพที่กำลังแตกพ่าย ให้แตกทัพหนีกันไปเลย
ไปตามมันกลับมาให้สิ้นพวกสยามจะสิ้นเมืองกันละคราวนี้เหล่าทหารกล้าแห่งกรุงศรีอยุธยาทั้งหลายจงอย่ากลัวศัตรูที่โรมรันกันเข้ามาวันนี้เราจะขับไล่พวกพม่าออกไปรักษาดินแดนพวกท่านจงจับดาบให้มั่นและก้าวออกไปด้วยหัวใจที่พร้อมจะพลีชีพและแผ่นดินของเรา
สิ้นสุดพระเสียงรับสั่ง กองทัพหลวงยกกันเข้าไปโอบกองทัพหน้าข้าศึกทันที นายกองต่างกันกระจายคำสั่งไปยังกองทั้งห้า เจ้าพระยาชัยานุภาพกำลังตกมัน สมเด็จพระเอกาทศรสเห็นดังนั้นใส่ช้างตามเข้าไปไม่ห่าง ทหารทั้งสองฝ่ายรบพุ่งกันโกลาหลฝุ่นตลบอบอวนมืดไปทั่วสารทิศชัยานุภาพและปราบไตรจักรมีเพียงจตุสังขบาทและผู้ติดตามไปเท่านั้น พระนเรศวรจึงทอดพระเนตรเห็นพระมหาอุปราชาอยู่ใต้ร่มไม้หนทางชนะมีเพียงหนึ่งเดียวพร้อมแสงเงาไปยังร่มไม้นั้น
มังกยอชวาท่านจะยืนหลบอยู่ในร่มไม้นั่นเล่าเชิญออกมาทำยุทธหัตถีไว้เป็นเกียรติยศในแผ่นดินเถิดเปิดทางให้ข้าดูนี้
ชายพระตะกอหายโอกาสความเจนศึกสงครามวิ่งเข้าใส่ชัยานุภาพทันทีเจ้าพระยาชัยานุภาพเริ่มอ่อนแรงลง
ชัยานุภาพเจ้าต้องยืนหยัดอยู่คู่กับเราความกล้าหาญของเจ้าจะสามารถพลิกชะตากรรมของแผ่นดินได้
พระแสของเงาพระนเรศวรกระฉับลงไปที่พระอุราของพระมหาอุปราชากยอชวาจนขาดสะบั้นการชนช้างเป็นวิธีสุดยอดกษัตริย์นักรบสมัยโบราณ หลังยุทธหัตถีพม่าก็ไม่กล้ายกทัพมารุกรานเป็นเวลาหนึ่งร้อยห้าสิบปี
หลังจากที่เด็กๆชมคลิปวิดีโอกันไปแล้ว ครูแก้วก็จะมาสรุปความรู้เรื่องพระราชประวัติกันนะคะ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทรงเป็นบรรพบุรุษไทยที่กอบกู้บ้านเมืองให้รอดพ้นจากการรุกรานจากข้าศึกศัตรู และทำให้ประเทศชาติไม่ตกเป็นเมืองขึ้นของพม่า ทำให้บ้านเมืองสงบสุขเป็นปึกแผ่นมาจนถึงปัจจุบัน และพระองค์ทรงเป็นแบบอย่างที่ดีในเรื่องความเข้มแข็ง ความกล้าหาญ และความเสียสละต่อชาติบ้านเมือง แล้วเราสามารถนำแบบอย่างที่ดีมาปรับใช้ในการดำเนินชีวิต เรื่องการเสียสละช่วยเหลือเพื่อสังคม เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตนนะคะ
ค่ะสำหรับ อี พี นี้นะคะ ให้นักเรียนทำใบงานวิชาประวัติศาสตร์ เขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่บนใบงานให้ครบถ้วน แล้วถ่ายรูปส่งคุณครูประจำชั้น ในไลน์กลุ่มห้องเรียนของตัวเองให้เรียบร้อยนะคะ ค่ะภาระชิ้นงานใน อี พี ที่สิบนะคะ ใบงานวิชาประวัติศาสตร์เรื่องวีรกรรมของบรรพบุรุษไทยของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ให้นักเรียนเขียนชื่อนามสกุลชั้นให้เรียบร้อยนะคะ คำสั่งให้นักเรียนวาดภาพและระบายสีสมเด็จพระนเรศวรมหาราชให้สวยงาม แล้วตอบคำถาม ห้า ข้อนะคะ เขียนด้วยตัวบรรจง ครึ่งบรรทัดนะคะ หรือนักเรียนคนใดสามารถตอบคำถามอย่างเดียวก็ได้นะคะ ในกระดาษรายงานนะคะ ค่ะ ขอให้นักเรียนส่งงานตามเวลาที่กำหนดนะคะ อย่าลืมส่งงานของครูท่านอื่นด้วยนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ สวมใส่หน้ากากอนามัย ล้างมือบ่อยๆ และอยู่ห่างจากชุมชนแออัดนะคะ คุณครูเป็นห่วงนักเรียนทุกคนนะคะ แล้วเราเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ